ศิษย์คอยเมตตาอยู่จากคุณครูยังแน่วแน่ ต้นแบบที่ดีแท้ ประดุจดังแม่พิมพ์ใจ แม้นพอปลิววันปีลมหนาวพริ้วโชยมาไกล ครูไม่เคยจะหวั่นไหว มุ่งมั่นให้ศิษย์เรื่อยมา วิชาการพร้อมเทคโน คุณธรรมคู่กีฬา ทุกอย่างก็พัฒนา ตามแบบแผนเท่าเทียมกัน ทุกฝ่ายต่างเริ่มก้าวโรงเรียนของเราก็พัฒนา งบประมาณจะสรรหา เร่งรุดมาเพื่อบรรเทา ปรารถนา ทุ่มเททั้งกายและใจ มอบรักนี้ให้ ศิษย์หญิงชาย ทุกคน ร่วมกัน สร้างสรรค์โรงเรียนดีศรีตำบล อุทิศตน ในทุกแห่งหน เพื่อโรงเรียนของเรา ปรารถนา ทุ่มเททั้งกายและใจ มอบรักนี้ให้ ศิษย์หญิงชายทุกคน ร่วมกัน สร้างสรรค์โรงเรียนดีศรีตำบล อุทิศตน ในทุกแห่งหน เพื่อโรงเรียนของเรา
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา
ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง
Mother of mine, you gave to me all of my life to you as I be. Now I would like to show you the storytelling. ต่อไปนี้หนูจะมาเล่านิทาน The Peacock and the Crane. A peacock not afraid. I look like a king with beautiful vision of all colors. While you have got one color on your wing. The quality. Good morning, everyone. I am glad to see you. My name is Tanyap Sida. My nickname is Bob. I am seven years old. I am now a children in Prathom two. I am studying at Walawomi Primary School. Now I will like to share you about
So, I be Highness, you Highness. Would you mind holding my boom? Well, why not? After I'm listen a member of the family, and stay by I will command every education situation. Yes, so is that. Well, I see no somewhere you can go if you get out of the gun. Oh, I will, I promise. And if you can find something for you to wear. Okay. Hmm, I understand. Do you really what you just said? Of course, I said it. Oh, oh, it.
พม่า ชาวพม่าใช้คำทักทายว่า มิงกะลาบา ที่ น้องทุกคนพูดตามด้วยนะคะ มิงกาลาบา
รายการดูวรรณคดีไทย แล้วจิตใจเบิกบานในชุดพระอภัยมณีปะทะจันทโคลบจากคณะตลกฟื้นยิ้ม
ถือศีลอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติอย่างตั้งใจ ถ้าอยากมีสุขให้ทุกข์หมดสิ้น ควรถือศีลและปฏิบัติไว้ จำไว้นะไอ้หลานตา แค่ถือศีลห้าก็สบายใจ
หนุมานสองฟ้า นั่งและยืน
เอวสองซอยให้คอยฟัง เป็นคนดียามเก่งผู้ใหญ่คารวะลาผู้เฒ่าค้านไก่หมอค้านย่างกายเพิ่นให้เจ้าเอิ้นขอทาง เพิ่นเอิ้นขานเจ้าอย่าได้เว้าหยาบ เป็นคำบาปบ่จบบ่งามกริยาแล้วสร้างขายหน้าพ่อแม่ ลูกขี้แพ้พ่อแม่อยากอาย เกิดเป็นชายวิชาเป็นสาว
ใจ ฝากมา จากหนุ่มลงทุ่งท้องนามีผ้านา ช่วยประเวณ พูดเรื่องคนยาก
เขียว
ฝากให้
หมายความถึงความอุดมสมบูรณ์เพิ่มพูนด้วยสติปัญญา สีชมพู หมายความถึงความเจริญงอกงามด้านความคิดคุณธรรมและจริยธรรมอันดีงาม แนวคิด
โรงเรียนดีศรีตำบล นโยบายของกระทรวงศึกษา โดยยึดหลักองค์พระสัมมา โดยยึดหลัก
องค์พระสัมมา
ปฏิรูปการศึกษาพัฒนาชาติไทยพัฒนาพัฒนาชาติไทย
พัฒนาพัฒนาชาติไทย
พัฒนาเด็กและเยาวชนให้เป็นคนสะอาดทั้งกายใจ สุภาพอ่อนน้อมมีระเบียบวินัย
สุภาพอ่อนน้อมมีระเบียบวินัย
สร้างนิสัยตรงต่อเวลาเป็นคนเป็นคนตรงเวลา
เป็ นคนเป็นคนตรงเวลา
แปลงความรู้สู่กิจกรรมฝึกให้เด็กทำด้วยจิตศรัทธา ฝึกบ่อยๆนอกในเวลา
ฝึกบ่อยๆนอกในเวลา
เกิดจิตอาสาจนเป็นนิสัยจนเป็นจนเป็นนิสัย
จนเป็นจนเป็นนิสัย
นำกิจกรรมในชีวิตจริงของเด็กชายหญิงหกมิติมาใช้ เริ่มจากด้านศีลธรรมจิตใจ
เริ่มจากด้านศีลธรรมจิตใจ
นั่งสมาธิได้เชื่อในกฎแห่งกรรมเชื่อในเชื่อในกฎแห่งกรรม
เชื่อในเชื่อในกฎแห่งกรรม
โครงการจะสำเร็จได้วัดทั่วไทยท่านมาช่วยกันวิทยากรสื่อนวัตกรรม
วิทยากรสื่อนวัตกรรม
โรงเรียนต้องทำอบตช่วยเงินชาติไทยชาติไทยเจริ
ชาติไทยชาติไทยเจริญ
ญ